หน่วยพัฒนาการพิเศษ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ขอนำเสนอข้อมูลที่สำคัญของหน่วย เพื่อกรุณาทราบ ดังนี้ หน่วยพัฒนาการพิเศษจัดตั้งขึ้นตามโครงสร้างการจัดส่วนราชการภายในหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตามอัตราเฉพาะกิจ หมายเลข 2121 เมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2552 เพื่อชดเชยข้อจำกัดของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ในเรื่องมาตรฐานงาน โดยให้มีขีดความสามารถสูงกว่ามาตรฐานงานพัฒนาชนบทของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ โดยรวมขีดความสามารถไว้ที่หน่วยนี้ และปฏิบัติงานสนับสนุนหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ในลักษณะรวมการ ที่ตั้งหน่วย เลขที่ 100/157 ถนนลาดปลาเค้า แขวงอนุสาวรีย์ เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร มีพื้นที่ภายในหน่วยจำนวน 20 ไร่ 57 ตารางวา ภารกิจ มีหน้าที่ในการปฏิบัติงานก่อสร้างตามโครงการพระราชดำริ โครงการตามนโยบายของรัฐบาล โครงการตามการร้องขอของส่วนราชการอื่น งานพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ รวมทั้งการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่กำหนด ตลอดจนการปฏิบัติภารกิจอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย การจัดหน่วย ประกอบด้วยกองบังคับการ หน่วยปฏิบัติงานช่าง หน่วยเครื่องมือพิเศษ และหน่วยสนับสนุน หน่วยพัฒนาการพิเศษ รับผิดชอบในการพัฒนาในพื้นที่ภาคกลางตอนใน 28 จังหวัด ตลอดจนการพัฒนาตามนโยบายเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ และตามเป้าหมายยุทธศาสตร์การบริหารจัดการน้ำ รวมถึงการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนที่สำคัญของชาติ โดยในปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 หน่วยได้รับมอบหมายให้เข้าพัฒนาในพื้นที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรี อำเภอดอนเจดีย์ และอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี การปฏิบัติงานที่สำคัญของหน่วยตามประเด็นยุทธศาสตร์ของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 1 เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยจัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ สนับสนุนการปฏิบัติงานของศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน ร่วมกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ กับส่วนราชการและประชาชน ในการพัฒนาสิ่งแวดล้อม ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร และจัดพิธีถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในวาระวันสำคัญต่างๆ เช่น วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช พิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววัน โดยแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 2 พัฒนาศักยภาพของคนชุมชนพื้นที่ให้เกื้อกูลต่อการผลิตกำลังป้องกันประเทศ โดยพิจารณาทบทวนพื้นที่เป้าหมายในการพัฒนาประเทศ และช่วยเหลือประชาชนให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ รวมทั้งพื้นที่ตอนในที่มีความยากลำบาก ทุรกันดาร และมีปัญหาด้านความมั่นคง โดยการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานทุกภาคส่วน เข้าพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการคมนาคม น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร ตอบสนองต่อความต้องการที่แท้จริงของประชาชนในพื้นที่ ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 3 สนับสนุนการแก้ไขปัญหาสำคัญเร่งด่วนของชาติ เข้าปฏิบัติการช่วยเหลือเร่งด่วนในการบรรเทาสาธารณภัยจากเหตุภัยพิบัติต่างๆ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน และป้องกันความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของส่วนราชการ และประชาชน ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 4 การพัฒนาองค์กร โดยการพัฒนากำลังพลให้มีความรู้ความสามารถ และมีทักษะในการปฏิบัติงานมากยิ่งขึ้น ได้แก่ การจัดหลักสูตรเสริมทักษะการปฏิบัติงานภายในหน่วย การพัฒนาและดูแลอาคารสถานที่ปฏิบัติงานให้มีความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย การดูแลและปฏิบัติบำรุงรักษายุทโธปกรณ์ให้มีความพร้อมต่อการปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ การปฏิบัติงานตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารสูงสุด หน่วยได้ดำเนินการตามนโยบายและข้อสั่งการของผู้บัญชาการทหารสูงสุดอย่างเคร่งครัดตลอดมาได้แก่ การดูแลสิทธิและสวัสดิการของกำลังพลผู้ปฏิบัติงานอย่างเหมาะสม พร้อมทั้งมีการมอบทุนการศึกษาสำหรับบุตรและของขวัญวันเกิดแก่กำลังพล หน่วยได้พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ชุมชนเมือง โดยการให้การสนับสนุนศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานในพื้นที่ เพื่อแก้ไขปัญหาการตื้นเขิน ขยะ และน้ำเน่าเสีย ที่อาจเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรค ซึ่งจะก่อให้เกิดปัญหาด้านอื่นตามมา โดยพัฒนาให้มีความสะอาดฟื้นฟูระบบนิเวศคืนคลองสวยน้ำใส ไร้มลพิษ ให้กับชุมชนสองฝั่งคลอง หน่วยได้ติดตามสถานการณ์การเกิดอุทกภัยอย่างใกล้ชิด เมื่อเกิดเหตุอุทกภัย หน่วยได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว เข้าให้การช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่โดยรอบที่ตั้ง และพื้นที่ปฏิบัติงานของหน่วย หน่วยได้ประชาสัมพันธ์ และสร้างการรับรู้ผลงานของรัฐบาล กองทัพ ผ่านสื่อที่ทันสมัย เช่น Facebook และเว็บไซต์ของหน่วย หน่วยได้จัดกำลังพลในการบริจาคโลหิตในภาพรวมของกองบัญชาการกองทัพไทยเป็นประจำ เพื่อนำโลหิตไปรักษาผู้ป่วยด้วยโรคต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว ต่อเนื่อง และลดปัญหาการขาดแคลนโลหิต หน่วยพัฒนาการพิเศษ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ขอจบการนำเสนอข้อมูลที่สำคัญของหน่วยเพียงเท่านี้